ขีดละสี่สิบ
เพื่อนๆร้านนี้นะคะ จะซื้อแบบเป็นขีดก็ได้นะคะ กินเม็ดเล็กเม็ดน้อยได้นะคะ ขีดละสี่สิบบาทค่ะ
สามค่ะ ร้อยหกเก้าค่ะ
ครับผม
กิโลละร้อยสามสิบเท่านั้น
เออ ลูกค้ามือใหม่ เออลูกค้ามือ
จริงเหรอเห็นขายมานานมาก <laughs> ขายทุกปีร้องมือใหม่
ลูกค้ามือใหม่มือใหม่ เปลี่ยนภารกิจเสร็จจากก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่าใช่ค่ะพ่อค้านี่ทำหลายอาชีพนะคะ
อืมอาชีพ
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยค่ะ
อืม สู้ชีวิตก็สู้
ขับวินด้วย
ขับวินด้วย
โอ้โห
เบิกบาง
นี่ร้อนๆขอพี่ดูนิดนึง สวยมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ พี่ลั่นช้าๆดิคะ อ่า
โอ้ ลูกเล็กแต่แน่นใน
ลูกเล็กแต่แน่นรสขอดูหน่อย โอ้น่ากินมากเลยค่ะ มีทุกภูใช่ไหมคะ
โอ้โหเปลือกก็บาง
มีทุกภูเปลือกบางอ่ะเปลือกบางเจี๊ยบเลยโอ้ไม่ทัน รถช้าๆให้พี่ดูนี่เปลือกบางมากเลยอ่ะ เพื่อนๆคะตรงนี้อ่าร้านพี่ลั่นนะคะพี่ลั่น พี่ลั่นพันหน้าค่ะ
เวลาพันหน้า
อยู่ตรงพหลโยธินหนึ่งนะคะปากซอยเลย นี่นี่ภู
เล็ก เล็กแต่
ภูน้อยๆก็มีนะคะนี่ รถโอ้โหสุดยอด ภูเล็กภูน้อยมีหมดค่ะ
ใช่
อ่า
เปลือกบางมากเฮ้ย
อุ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นพ่อ
ป้า
โอ้ยน่ากินมาก อันนี้เบอร์เหรอคะพร้อมเพย์ เบอร์โทรสั่งด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ศูนย์แปดสี่นะคะสามห้าหกห้าสามศูนย์เจ็ดค่ะ
ชุดสวยๆ
เดี๋ยวจะถอยให้ดูนะคะ
ต้องรีบกินขึ้นตั้งแต่ตีสี่เมื่อเช้าเนี่ย
โอ้
เชิญค่ะ
ครับ
พอว่างปุ๊บรีบกินเลยนะ ชุดสวยยังไงอ่ะ
เนี่ยลูกเล็กลูกน้อยมีทุกภูเลยนะคะพี่ลานแล้วเนื้อบางมากไอ้เขาเรียกอะไรนะเปลือกบางมาก
ใช่มีลูก เปลือกบางเปลือกบาง
เปลือกบางเปลือกบางน้ำดีเอ้ยไม่ใช่นั้นขายอะไรนะ <laughs> มะนาว
น้ำไหลโจกนะ
<laughs> อันนั้นมะนาวอะเปลือกบางน้ำดี อันนี้มีมีทุกภูค่ะเปลือกบาง ตรงนี้ก็คือปากซอยพหลโยธินนะคะถ้าเพื่อนๆมานี่ไม่ยากค่ะสนามเป้านะคะลง บี ที เอส สนามเป้าก็ได้นะคะแล้วก็เดินมา
อันนี้ตั้งแข็งหน่อยไหมคะ
หรือว่าจะ บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยก็ได้ค่ะ เดินมาทางเส้นเอ่อที่จะไป ซอยอารีสะพานควายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ชัยค่ะมาง่าย อ่า
เนื้อเหลืองมาก
น่ากินมาก
มีลูกโลครึ่ง
ส่วนมากอันนี้เท่าไหร่คะโลครึ่งเหรอ
โลเจ็ดอันนี้โลเจ็ด
โลเจ็ดกี่บาท
โลเจ็ดสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบนะคะ
แต่จะได้เนื้อเท่าไหร่
พี่ลั่นเวลาเขาเลือกทุเรียนเนี่ยเขาต้องเลือกยังไงอ่ะ
เลือดตามัน ออกแหลมๆเลยหนามน้ำแหลม
หนามแหลมๆแล้วก็พูด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ ดูสิดูเนื้อสิ
ไหนดูเนื้อสิ ขายทุกวันไหมตอนเนี้ย
ขายทุกวันครับ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นหน้าของเขานะคะขายทุกวัน
อันนี้ของใช่ของระยองของจันทร์นะนี่
อันนี้ของอะไร
นี่ของ
ของ
ระยอง
ระยองนะคะ นี่เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ร้านสิบโมง
ฮะ
สิบโมงเช้า
โอ้ย
แล้วตัวเนื้อหน่อยแล้วตัวเนื้อหน่อย
สิบโมงเช้าแล้วแล้วปิดล่ะ
ปิดสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งโอ้ยรถสวยมากเลยอะ เนื้อกำลังกินเนาะ
เนื้อลังกิน พ่อค้าใหม่อย่างเงี้ย
ใหม่ๆค่ะ
พ่อค้ามือใหม่
มันไม่ใหม่แล้วนะที่เห็นที่ร้านขายทุกปีแล้ว
อืม
ขายขายหลายอย่างมาก
ขายปี
ทำทำหลายอย่างมากชีวิตเอาเงินไปเก็บที่ไหน
อืม คนคนคน
<laughs>
<laughs> ยัง
สู้สู้ชีวิตมากเลยเพราะว่าชีวิตสู้กลับใช่ป่ะ
ยัง ชีวิตสู้กลับ
<laughs> วันนี้รถไม่ช่วยแม่ขายเหรอมาช่วยพ่อเหรอคะ เอาวันนี้ขายทุเรียนนะ เลือกได้นะคะจะมาซื้อตอนช่วงจังหวะน้องเขาขายหรือพ่อเขาขายนะคะ
เออเรา นี่กรอบกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในถ้าอยากทานแบบหามๆก็บอกได้นะคะพ่อค้าเลือกให้ อ่าน่ากิน บางคนก็ชอบทานแบบว่าอ่ากรอบกรุบๆนิดนึงนะคะ
เปลือกบาง
เปลือกบางเจี๊ยบเลยอ่ะ โหดูจนอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆฝากร้านพี่ลั่นนะคะพี่ลั่นพันหน้าค่ะ
อันนะ
อยู่ตรงปากซอยพหลโยธินหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆค่ะ
รีวิวพ่อค้าหน่อย ช่วย
เออเป็นพ่อค้าหน่อย
ผู้ช่วยหน่อยผู้ช่วย